จะเชื่อว่าอัลลอฮ์มีลักษณะอันใดก็จะต้องมีกุรอานหะดีษรับรองจะเชื่อว่าอัลลอฮ์ไม่มีลักษณะอันใดก็ต้องมีกุรอานหะดีษหรือความเข้าใจของอัสซะลาฟุสซอลิฮ์บอกไว้
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ไม่มีปฏิเสธ
ไม่มี ปฏิเสธอัลลอฮ์ไม่มีลักษณะแบบนี้
อิสบาตเป็นนับ ใช่ก็ต้องมีการ
รับรองจากกุรอานและหะดีษ
รับรองจากกุรอานและหะดีษจะมาใช้สาวเองนี่ไม่ได้อย่างน้อยที่สุดต้องเป็นไปตามความเข้าใจของอัสซะลาฟุสซอลิฮ์
ถ้าไม่มีรับรองและไม่มีปฏิเสธล่ะ
ให้เงียบ
ให้เงียบอ๋อพี่น้องให้เงียบให้เงียบนะ
ใช่ ให้เงียบ นะครับ
อันนี้คุณลักษณะพระนาม
นะครับ
บวกพระนาม
ฉะนั้นเตาฮีดอัลอัสมาวัสซิฟาตคือการยึดมั่นต่อพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกระบุไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานและอัลหะดีษซอฮีฮ์
ครับ
โดยมีกฎอยู่ว่าจะต้องไม่เบี่ยงเบนความหมายตีความหรือปฏิเสธใดๆต่อคุณลักษณะเหล่านี้และที่สำคัญจะต้องไม่นำคุณลักษณะเหล่านี้ไปเปรียบเทียบเหมือนไหมกับอันนั้น
ครับ
ไม่ต้องไปเปรียบเทียบ ไม่ต้องไปทำให้เหมือนแล้วก็ไปยืนยันว่าเหมือนและก็ไม่ต้องไปทำให้เหมือนและนำไปสู่การปฏิเสธตัวบทเขาเรียกตัชบีฮ์ตัชบีฮ์คือทำให้เหมือน
ทำให้เหมือน
ซึ่งการทำให้เหมือนเนี่ยมันมีสองแนวที่อุลามะพูด แนวที่หนึ่งคือทำให้เหมือนแล้วก็ยืนยันไปเลยว่าเป็นจริง
ทำให้เหมือนแล้วยืนยันว่าเป็นจริง
ว่าเหมือนกันจริง
ว่าเหมือนกันจริง
เช่นเวลาเราบอกว่าเรามีลักษณะอย่างนี้มันเหมือนกับลักษณะของมนุษย์นี่มันเหมือนกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตนี้สิ เหมือนแล้วไงต่อแสดงว่ามันเหมือนจริงๆยืนยันไปเลยเป็นงั้นเลย
เป็นจริงๆเป็นงั้นเลย โอ้อย่างนี้เป็นไงด่านไหน
อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งก็เป็นด้านหนึ่งเหมือนกัน
ด่านหนึ่ง
นะครับ
บอกว่าเหมือนและยืนยันว่าเป็นจริง
ใช่ก็เป็นด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่มันก็จะมีอุซรมีข้อผ่อนผันสำหรับการเปรียบเทียบบางอย่างที่มันสับสนและต่อไม่อะไรก็ว่ากันไปนะครับมีรายละเอียดเยอะ
อันนี้ด่านหนึ่งนะ มีรายละเอียดมีรายละเอียดนะ
เรื่องของการจะนับด่านว่าเป็นด่านไหนอะไรต่อมีอะไรในเรื่องการฮุกกลมแต่ถ้ามันแบบเบสิกเกินไป เช่นอัลลอฮ์คือมนุษย์อย่างเงี้ย
อัลลอฮ์เนี่ยเหมือนมนุษย์เลย
อันนี้ เหมือนมนุษย์เลยเป็นคนเลยอย่างเงี้ยอันนี้ด่านหนึ่งแบบง่ายๆเลยนะแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก
มัน แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก
นะครับแต่ถ้าบางทีมันมีมึนๆนะมันมีมึนๆนะ
มีมึนๆใช่ไหมมีอะไรแบบให้มันสับสนแบบมันมีเหตุให้สับสนน่ะ
ยังไงอ่ะ ให้มันสับสนเช่ นอัลลอฮ์นั้นได้ทรงยืนยันว่าพระองค์ทรงอยู่เหนือบัลลังก์ของพระองค์แสดงว่าพระองค์เนี่ยต้องนั่งแปะเลยสมมติมีบางคนพูดแล้วไปยืนยันเลยนะอันนี้มันมึนแล้วมันมึนแล้ว
มีความเข้าใจแบบนี้
ใช่มันมีความใจอย่างนี้ซึ่งอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์เนี่ยจะไม่พูดอะไรเยอะขนาดนั้นจะให้เงียบยืนยันไปตามตัวบทอยู่บนบัลลังก์ก็อยู่จบ
แต่มันมีเหตุให้มึน จบ
นะครับ
อย่าไปต่ออยู่แบบไหน
แปะไม่แปะแบบไหนเฮ้ยอย่าแปะดีกว่าให้แปะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ
อันนี้คืออย่างไรนะ
เนี่ยภาษาเขาบอกอะห์ลุลกะลาม
ไอ้ว่าอย่างไรอ่ะอยู่แบบไหนอย่างไรอ่ะไม่ได้
ใช่ และไอ้ประเภทไปยืนยันเลยเถิดว่าแปะกันมีก้นวะลิยาซุบิลละฮ์อะไรพวกเนี้ย
โอ้ไปยาวเลยไปไหนต่อไหนเลย
คือ มันจะมีการไปยืนยันแล้วมึนกันเยอะซึ่งี
ท่อาจารย์บอกขอโทษนะสร้างเงื่อนไข
สร้างเงื่อนไขเอง
ถ้าอยู่บนบัลลังก์ต้องนั่งเนี่ย
ต้องนั่งสิ
ถ้านั่งต้องแปะก้นดิ
ต้องแปะสิ
นี่
อะไรอย่างเงี้ย
เอาเนี่ยสร้างเงื่อนไขสร้างเงื่อนไข
ก็จะเป็นอย่างเงี้ย หรืออีกแบบหนึ่งตัชบีฮ์เหมือนกันตัชบีฮ์คือเอาไปเปรียบเทียบให้มันเหมือนกันเปรียบไปเปรียบมานำไปสู่การปฏิเสธ
ไอ้ตอนแรกเนี่ยยืนยันไอ้เนี่ยเปรียบไปเปรียบมาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเช่นอัลลอฮ์ทรงยืนยันว่าอัลลอฮ์ทรงได้ยินเอ๊ะได้ยินนี่มนุษย์มันก็ได้ยิน
โอ้
เริ่มยุ่งแล้ว
เอ๊ะยุทธได้ยินมันต้องใช้อะไรได้ยินล่ะ
ใช่มันยังไงเนาะเราได้ยินนะมันเหมือนสิมันเหมือนไปเหมือนมาเอ๊ะมันไม่สมควรกับพระองค์สิงั้นปฏิเสธดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ยิน
ต้องมี กล่องเสียง อัลลอฮฺอักบัร
อย่างเงี้ยนี่ก็อีกแบบนึง
อาชัยรอ รับไม่ได้
อัลลอฮ์ไม่ได้ยินแล้วคำว่าซะมีอะห์ที่ว่าอัลลอฮ์ทรงได้ยินน่ะจะทำยังไงรู้เปลี่ยนให้เป็นรู้แทน
ชัยรอรับไม่ได้ ตีความเป็นรู้เลย
ใช่แต่มีนะเขาก็ตีความในการได้ยินกลับไปหาสิฟัตรู้นะสิฟัตเจ็ด นะครับฉะนั้นไอ้นี่ก็คือการเอาไปเปรียบเทียบทั้งสองชนิดแล้วก็มั่วเท็จทั้งสองชนิด
สร้างเงื่อนไขเอง
แต่อิสลามเราสอนว่าอะไรที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์มีอัลลอฮ์เป็นแบบนั้นมั่นใจ 100% ได้เลยพี่น้องไม่เหมือนสิ่งใดทั้งสิ้นถ้ามันแวบเข้ามาในหัวเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยอันนั้นไม่ใช่อัลลอฮ์
แวบมายังไงกี่ครั้งกี่ร้อยรอบนั่นไม่ใช่
นั่นไม่ใช่อัลลอฮ์เพราะถ้าเป็นอัลลอฮ์เนี่ยนึกไม่ออกจินตนาภาพไม่ออก
จับเอาไว้ ไม่ออกขนาดสวรรค์เนี่ยที่คนอยากเข้าเนี่ยยังจินตนาการไม่ออกเลยต้องหลายอย่าง
ไปยุ่งอะไรเรื่องของอัลลอฮ์
นี่เรื่องอัลลอฮ์ยิ่งแล้ว
นะครับ
สวรรค์มีแม่น้ำมีหมอนมีเตียงไม่เหมือนบนโลกดุนยาหรือจินตนาการให้ตายก็ไม่รู้ไง
ใช่
เอาสิ
ให้เข้าใจนะครับ